แอบถ่ายเชฟตอนชิมนี่แหละ เอฟ ซี ไม่เห็นหน้าเพราะช่วงนี้เราปิดหน้ากากกัน
อร่อยแล้วค่ะ
เพราะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยว
คลิป มีคลิปหนึ่งบอกว่าเชฟทองสวยขึ้นเนี่ยเนี่ยให้ยืนยันว่า
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแต่งหน้าหน่อยนะคะ
เกากี้เกากี้
เกากี้ค่ะ ต้มฟักมะนาวดองค่ะ
อ่า หม้อนี้ ขึ้นเตาเรียบร้อยครับ เตรียมต้มฟักมะนาวดองฮะ ครับ ฟักชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เตรียมหั่นเตรียมไว้แล้วเชฟล้างก่อนครับ ล้างเรียบร้อย อ่าต้มฟักของเรา
เดี๋ยวไก่ลงนะคะ
ไก่ลงแล้วครับ ไก่เยอะไหมฮะเนี่ย
ไก่กิโลนะพี่อ้อม
สี่โล
สี่โลค่ะ
โอ้ ไก่สี่โลฟักเจ็ดโลเสียงพี่อ้อมบอกมา
เดี๋ยวเรารอไก่เดือดก่อนนะคะค่อยเอาฟักลง
เห็ดหอม ที่ที่แช่น้ำไว้แล้ว
ค่ะ
เชฟตัดอะไรเขาเรียกอะไรขามัน
จ้ะตัดขาออกค่ะแล้วก็
ขามันไม่เอาเนาะ
ดอกมันใหญ่ไปค่ะต้องมาหั่นอีกครึ่งดอก
อ๋ออันไหนใหญ่ก็หั่น
ค่ะ
นี่ครับ เดือดและไก่ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เห็ดหอมลง
จ้ะ
ช้อนฟอง
จ้ะเดี๋ยวบุบบุบรากผักชีหน่อยค่ะ
ผักชี อันนี้เราจะใส่ในไหนฮะ
ใส่ฟักมะนาวค่ะ
ฟักมะนาวเนี่ยแหละเนาะ ถามเพราะว่าเชฟทำทิ้งสามสามอย่าง
ค่ะ อ่าอันนี้ใส่ไปนี่ไปเลยค่ะ
<laughs> เคยมีงงไหมใส่ผิด
ไม่มีนะคะ
<laughs> เขาเรียงสามหม้ออย่างนี้อ่าไม่มีไม่มีพลาดเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีพลาดค่ะ
อืม นี่ครับ รอฟักสุก ต้มฟักนี่รอฟักใช่ไหมฮะเคี่ยวฟัก
ค่ะเราฟักเปื่อยค่ะ
ฟักเปื่อย ถอนฟองครับ ฟัก <laughs> เนี่ยฮะ อย่างที่บอกอะร้านร้านพี่อ้อมเหลือสองคน
เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยมาอีกหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวผู้ช่วยมาแต่นี่
อันนี้เราโรยหน่อยเนาะ
ยังยังยัง
ใช่ ยังยังยัง
ยังไม่ได้จ้ะ
ยกอะไรเอ่ย
ยกเขียวหวานจ้ะ
อ๋อโอเค
อ่า เดือด ฟักใช้ได้ยังฮะ
ค่ะใช้ได้แล้วค่ะ
ใกล้ละ เชฟเริ่มปรุงครับ
ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรส
นี่ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรส
เกลือหน่อยนึงนะคะ นี่เป็นพริกไทยค่ะ
อืม ดูน้ำซุปก็เข้มข้นเลยนะเนี่ย
ค่ะ เติมเกลืออีกหน่อยนะคะ จืดไป
อืม อ่ามะนาวดอง
จ้ะ อันนี้ไว้ไว้ใส่สุดท้าย
กับเกากี้นะ
ค่ะ
เอาแต่น้ำ
เอาค่ะใส่ใส่เนื้อด้วยค่ะ
เอาเนื้อด้วยเนื้อด้วย พอไหมฮะถ้วยเดียว
พอค่ะพอ
หอมฉุยขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ
ใส่เยอะไปมันก็จะฉุนเกินค่ะ ต้องเนี่ยถ้วยหนึ่งค่ะกำลังดี
อืม
โทษนะอาจารย์หนูขอไปหยิบมะนาวแป๊บ
ครับ เชฟขอไปหยิบมะนาวคือมะนาวสด
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องให้มีเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
อืม
เพราะว่า
มะนาวดองอย่างเดียวเอาไม่อยู่เหรอฮะ
เอาไม่อยู่ค่ะอาจารย์
หม้อใหญ่
ต้องผสมมะนาวสดไปหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ผมถึงได้ถามไงว่าถ้วยเดียวพอไหมแต่ก็ไม่พอเพราะว่าเราใส่มะนาวสด
ค่ะ
อืม มันก็จะหอมด้วยเนาะ
ความ ค่ะ <coughs>
รู้สึกว่าหอมฟุ้งขึ้นเลยใส่มะนาวสด
ถ้าประกาศถ้าน้ำมะนาวดองอย่างเดียวมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ เคล็ดลับ แอบถ่ายเชฟตอนชิมนี่แหละ เอฟ ซี ไม่เห็นหน้าเพราะช่วงนี้เราปิดหน้ากากกัน
อร่อยแล้วค่ะ
เพราะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยว
คลิป มีคลิปหนึ่งบอกว่าเชฟทองสวยขึ้นเนี่ยเนี่ยให้ยืนยันว่า
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแต่งหน้าหน่อยนะคะ
เกากี้เกากี้
เกากี้ค่ะ เดี๋ยวยกเสิร์ฟได้เลยค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย หน้าตาน่า
ค่ะ
น่าทานมากเลยมีเกากี้ด้วย
เดี๋ยวพี่อ้อมขอมือหน่อยนะ ยกสองหม้อ
อยู่กันสองคนฮะ จะยกทิ้งก็ยกกันสองคน
เอ้ย
แข็งแรงทั้งคู่เลยฮะ แกงส้ม ขึ้นสู่เวทีใหญ่
แกงส้มต่อ
ฟ้ายังไม่สางเลยครับ
อืม
ประมาณตีห้าพี่อ้อมก็ต้อง ออกมานี่เลยครับนี่ฮะ ฟัก
จ้ะอันนี้ฟักมะนาวดอง
ตุ๋นมะนาวดองผมขอหนึ่งถุงนะฮะ
ได้ค่ะ
ฟักตุ๋นมะนาวดองหนึ่งถุง ลูกค้าก็ทยอยมาฮะซื้อใส่บาตรซื้ออะไรก็มีครับ ไปชิมกันที่บ้านครับ